วิธีทำกระต่ายโบราณ คนสมัยนี้ยังพอรู้จักบ้างไหม กระต่ายโบราณ กระต่ายขูดมะพร้าว ที่ทำตัวกระต่ายต้องใช้ไม้เนื้อแข็ง
เอาเท่าไหร่นะ50เหรอ
50
นี่นะ
50 เซน
เอามันนั่งหรือมันนอนเนี่ย
ก็เข้าไป45ก็ได้ ไหน40ประมาณไหน
นี่
40 45ก็ได้
นี่
เออ
45ก็ยาวนะ
เออ45นั่นแหละ50มันยาวไป ดูไว้นะคะ เพื่อใครอยากจะทำของโบราณโบราณ นี่เจาะจะติดขากระต่าย เจาะรูน็อต
เอ้า เอาหลุด
สว่านเจาะก็ทักไม่ได้เลย ทักแล้วดอกหลุดด้วย ดอกสว่านหลุด
ไม่อยู่
ตะปูมันใหญ่ปะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง กระต่ายโบราณ ยึดตรง เอาไม้ยึดตรงท้องมันด้วยนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่อยู่
ตรงใช่ไหม
ก็ยึดขาทั้งสองข้าง นี่จะยึดฟันกระต่ายแล้วนะคะ อันนี้ก็ยึดฟันกระต่าย ยึดน็อตตัวที่สอง ยึดน็อตตัวที่สาม
เจียไหม
ไม่ต้อง
เจียหน่อยมันคม
ได้กระต่ายมาเลี้ยงสองตัว ตัวผู้กับตัวเมีย เรียบร้อย กระต่ายโบราณนะคะ มีใครเกิดทันบ้างไหม